สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะครับ เวลาตอนนี้ก็ สี่โมงครึ่ง เดี๋ยววันนี้ผมจะต้องมาเพาะเมล็ดนะครับ ตัว เรดโอ๊ค โอเปริก ที่จะขึ้นโต๊ะที่สามนะครับ แล้วก็ตัว กรีนโอ๊ค vizer ที่จะไปคู่กับ เรดโอ๊ค โอเปริก ที่เพาะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะหนีกันอยู่ประมาณ สามวัน สี่วัน ใช้ฟองน้ำสามแผ่นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเพาะ เรดโอ๊ค เหมือนเดิมเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้นนะครับ ที่ต้องใช้ แต่เฉพาะอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต้นทั้งหมด แล้วก็ตัว กรีนโอ๊ค นะครับ vizer ใช้อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นนะครับ ก็จะเพาะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ มันก็จะเต็มฟองน้ำสามแผ่นพอดี ก็เพาะเมล็ดเสร็จแล้วนะครับ หากใครใช้เมล็ดเคลือบของทางร้านแบบพันเมล็ดนะครับ มันจะเป็นถุงซิปล็อก หลังจากที่เพาะเสร็จแล้วก็ซิปล็อกตัวถุงให้ดี แล้วก็การเก็บยืดอายุเมล็ดของเราที่ดีก็ควรเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ในช่องแช่ผักปกติ แล้วก็ระวังเรื่องของความชื้น อย่าให้ความชื้นเข้านะครับ แค่นั้น ชุดนี้เราก็เพาะเย็นวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ใช้ระยะเวลา สาม คืน จริงๆก็สองคืนน่าจะเริ่มงอกให้เราเห็นแล้ว วันนี้ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็ วันที่สองน่าจะเริ่มงอกให้เราเห็นแล้ว แล้วก็เช้าวันที่สามนะครับ ก็จะได้เอาออกแดดพอดี เดี๋ยว มาถ่ายให้ดูกันอีกทีนึง มาดูต้นกล้าผักของเรากันต่อนะครับ ก็ยังอยู่เย็นวันที่ สามสิบเอ็ด ของวันเสาร์อยู่นะครับ เดือนตุลา นี่ก็เป็น เรดโอ๊ค โอเปริก นะครับ กรีนคอส กรีนโอ๊ค vizer เรดโอ๊ค โอเปริก ที่จะขึ้นโต๊ะที่สอง เมื่อกี้เราก็เพาะเมล็ดนะครับ ตัว กรีนโอ๊ค vizer ที่จะขึ้นโต๊ะ ที่สองคู่กับ เรดโอ๊ค โอเปริก ที่เราเพาะไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เราก็จะมีตัว เรดโอ๊ค โอเปริก อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่จะขึ้นโต๊ะที่สาม อันนี้ก็ย้ายต้นกล้ามาอีกนะครับ เมื่อสักพักนี้ สองแผ่น สามแผ่น จะเห็นมีตะกอนอีกแล้ว เมื่อเช้าเพิ่งจะทำความสะอาดไปนะครับ ฝนตกนะครับ ไม่มีแดดเลย หลังจาก สักบ่ายสองเป็นต้นมา แล้วก็ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะมีแดดหรือเปล่า วันนี้ก็เลยไม่ปรับ พี เอช นะครับ ช่วงเย็นปล่อย พี เอช ไปเลยให้ด่าง อี ซี ก็ไม่ปรับด้วยนะครับ อันนี้ก็เก็บผัก ไว้นะครับ รอลูกค้ามาเอาช่วงเย็น ก็จะเป็น เรดโอ๊ค โอเปริก นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ในการเก็บผักออกมาแบบนี้เพราะว่าผมต้องการให้ผักมันเหี่ยว นะครับ โดยปกติเราจะเก็บกันช่วงเช้านะครับ ก็ดึงขึ้นมาจากรางแล้วก็พันรากไว้ แล้วก็เอาวางทิ้งไว้แบบนี้นะครับ สัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ให้มันเริ่มเหี่ยวๆสักนิดนึง เวลาเราแพ็คแบบอัดถุงสามกิโลมันจะไม่ค่อยช้ำนะครับ ถ้าเราเก็บแล้วแพ็คเลยเนี่ย มันจะกรอบอยู่ ผักมันก็จะหักช้ำง่าย ในการเก็บที่ดีก็เก็บขึ้นมานะครับ พันรากให้เรียบร้อย แล้วก็วางตากไว้แบบนี้ แต่ตอนนี้แดดมันไม่มีนะครับ แล้วก็สภาพอากาศเย็น เพราะมาเก็บช่วงเย็น ผมว่าวางไว้อย่างนี้เผลอๆยันเช้าก็ไม่เหี่ยวให้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องแพ็คอยู่ดี เดี๋ยวสักสี่โมงห้าโมงนะครับ ลูกค้าน่าจะใกล้มาเอาแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวจะไปแพ็คผักสลัดกันก่อน ไม่ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมรีบทำงาน โอเคครับ ประมาณนี้ในส่วนของวันเสาร์นะครับ ที่สามสิบเอ็ดตุลา พรุ่งนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาดูกันต่อนะครับ วันนี้ก็วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ วันอาทิตย์ เวลาตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงแล้ว ตัว เรดโอ๊ค โอเปริก ชุดแรกที่เราเพาะกันไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะครับ ถ้านับอายุวันมาถึงวันนี้วันที่หนึ่ง ก็ สิบ วันนี้นะครับ จะสังเกตต้นกล้านะครับ ใบที่สาม ก็คือใบจริงของตัว เรดโอ๊ค จะเปลี่ยนเป็นสีแดงให้เห็นชัดเจนแล้ว แล้วก็สังเกตดีๆ ใบที่สี่ก็โผล่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กรีนคอส นะครับ กรีนโอ๊ค vizer เรดโอ๊ค โอเปริก ที่จะขึ้นโต๊ะที่สอง กรีนโอ๊ค vizer ตัวนี้จะคู่กับตัว เรดโอ๊ค นะครับ ที่จะขึ้นโต๊ะแรก ก็จะห่างกันสี่วัน เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลา ถ้านับมาถึงวันนี้วันที่หนึ่ง ก็อายุขึ้นวันที่ห้าวันนี้นะครับ การดูแลก็เป็นปกติเหมือนเดิมทุกวันนะครับ พี เอช ก็ปรับอยู่ที่ หกจุดศูนย์ ไม่เกิน เจ็ดจุดสอง แต่หลักๆในการทำงานของผมผมจะปรับอยู่ประมาณ หกจุดห้า หกจุดแปด นะครับ แล้วก็ อี ซี เหมือนเดิมเลย โต๊ะ อหนึ่ง ที่ผักอายุไม่เกิน สิบห้า วัน ก็จะปรับอยู่ที่เต็มที่เลยไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย เมื่อเช้าก็ฝนตกนะครับ มาถึง เจ็ดโมงเช้า แดดก็สลับร่มอยู่ตลอดเวลา วันนี้ก็การทำงานของผมก็ไม่ปรับ พี เอช นะครับ แล้วก็ drop อี ซี จาก หนึ่งพันสองร้อย ลงเหลือ หนึ่งพัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูทรงอากาศพรุ่งนี้ทีหนึ่งว่าจะมีแดดมาเป็นปกติไหมนะครับ ถ้าแดดมาเป็นปกติก็จะปรับ พี เอช ให้ลงมาอยู่ในเกณฑ์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัว อี ซี ก็จะปรับขึ้นมาสัก หนึ่งพันสองร้อย ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มาให้เห็นภาพรวมเฉยๆ แล้วก็เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งว่า อากาศจะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูการทำงานของผมอีกทีหนึ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์ที่สองพฤศจิกายนนะครับ เวลาตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้า นี่ก็จะเป็น เรดโอ๊ค นะครับ ที่เราเพาะไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลา วันนี้วันที่สองก็ขึ้นอายุ สิบเอ็ด วันนะครับ ก็โตได้ดีนะครับ นี่ก็จะเป็นกรีนคอส กรีนโอ๊ค vizer เรดโอ๊ค โอเปริก เพาะไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม อ่า ขออภัยครับ เพาะไว้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลา ถ้านับอายุก็วันนี้ขึ้นวันที่หก สังเกตว่าจะเห็นใบที่สามมากันหมดแล้วนะครับ ตัว กรีนโอ๊ค vizer จะเห็นยกตัวนิดหน่อยนะครับ สองสาม วันนี้ฝนตกไม่ค่อยมีแดดนะครับ สลับแดดสลับลม ก็จะยกตัวให้เห็นบ้าง สูงขึ้นมาสักนิดนึง แต่ว่ายังไม่ถึงกับยืดนะครับ ยังปลูกได้ต่อตัวนี้ นี่ก็จะเป็นขึ้นฉ่ายนะครับ วันนี้กะว่าน่าจะย้ายลงรางได้แล้วนะครับ โต๊ะที่สามด้านหน้าตรงนู้น เดี๋ยวมาดูรากนะครับ ขาวฝอยดีนะครับ สลัด ก็ขาวดีครับ นี่ก็มีรากแทงออกมาให้เห็นแล้ว เดี๋ยวมาดูค่า พี เอช น้ำกันครับ หกจุดเก้าถึงเจ็ดจุดศูนย์ โดยประมาณนะครับ ก็ยังไม่ถึงกับด่างเลยซะทีเดียว เมื่อวานปรับไว้ประมาณ หกจุดห้า ได้นะครับ ก็วันนี้ก็เช้านี้ไม่ปรับ พี เอช นะครับ มาดูค่า อี ซี กัน พันสี่ สูงไปสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าวันนี้อากาศเย็น อากาศเย็นก็ ใช้ พันสี่ ได้นะครับ หรือถ้า ใครอยากจะ drop ลงเหลือสัก พันสอง ก็ได้เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะต้อง drop ลงสักหน่อยหนึ่งให้เหลือสัก พันสาม หรือ พันสอง ปลายๆโดยประมาณนะครับ วันนี้น่าจะอากาศไม่ร้อน เดี๋ยวมาเช็คด้วย drop test อีกทีหนึ่งกันพลาดนะครับว่า พี เอช มันจะไม่เป็นกรด ส่วนมากผมจะระวังเรื่องของ พี เอช เป็นกรดมากกว่าด่างนะครับ แต่ถ้าเกิดด่างไปก็ไม่ดี รากก็จะเส้นใหญ่ไม่ค่อยเป็นฝอยให้นะครับ แต่ถ้าเป็นกรดก็รากเน่าอีก เทน้ำออกบางส่วนนะครับ เดี๋ยวจะหยด drop test ไปสักหยดหนึ่งออกสีเทาม่วงนะครับ ก็ พี เอช ไม่เป็นกรด ส่วนมากใช้ drop test คือหยดไปไม่เหลืองเป็นใช้ได้นะครับ ถ้าเหลืองนี่จะเข้ากลุ่มเสี่ยงน้ำเป็นกรดแล้ว ถ้าเทาม่วงนะครับ ไม่เป็นไร แต่ถ้าม่วงเข้มก็คือด่างมากอย่างที่บอกนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้วันนี้ไม่มีอะไรนะครับ เช้านี้ก็เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาวัดค่าปรับค่ากันอีกทีนึง ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะครับ ยังอยู่ในวันจันทร์ที่สองพฤศจิกาอยู่ เวลาก็เที่ยงสี่สิบห้า จะสังเกตในคลิปนะครับ ว่าตอนนี้แดดค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับ แล้วก็ร้อนด้วย ผมออกมายืนในตัวโรงเรือนสัก สามสิบวิถึงหนึ่งนาทีนี่รู้สึกแสบแขนไปหมดแล้วนะครับถ้าอากาศแบบนี้นะครับ แสงแดดเข้มร้อนด้วยนะครับ ก็จะต้องพางสแลนให้โต๊ะ อหนึ่ง อสอง อสามด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเลี้ยงต้นกล้าที่เป็นมือใหม่นะครับ เลี้ยงต้นกล้าในกระบะพลาสติกจุ่มน้ำดูนะครับ ว่ามันร้อนไหม เพราะโดยปกติมันร้อนแน่ถ้าอากาศแบบนี้นะครับ ก็ลดอุณหภูมิในกระบะซะ เปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ก็ได้นะครับแล้วก็สแลนที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็นสแลนบอลเงินตามที่เห็นในคลิปเลย ก็เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครไม่มีหาง่ายสุดเลยก็หาสีดำก็ได้ครับ ห้าสิบ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้ใช้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าใช้ แปดสิบ พางมากไปนานๆไปต้นกล้ามันจะยืดได้นะครับ แล้วก็การพางสแลนก็ไม่ควรพางตลอดทั้งวันในการทำงานจริงๆควรที่จะปิดเปิดตามช่วงเวลา ถ้าเป็นการทำงานของผมผมจะพางประมาณ สิบเอ็ดโมงหรือ สิบเอ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไป เพราะว่าแดดจะเริ่มร้อนช่วงนั้นนะครับ แล้วก็จะพางไปหาประมาณ สามโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็น แล้วก็จะเปิดสแลนออกให้ได้แดดเต็มที่ตอนเย็นอีกทีหนึ่ง ก็เฉลี่ยนะครับในการปลูกผักสลัดผักต้องการแสงอย่างน้อยวันหนึ่ง หกถึงเจ็ด ชั่วโมงต่อวันนะครับ ก็เฉลี่ยให้ต้นกล้าของเราหรือผักไม่ว่าจะ อหนึ่ง อสอง อสาม ก็แล้วแต่เนี่ยให้ได้ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงต่อวัน ถ้าน้อยกว่านี้นะครับ แสงแดดจะน้อยไปต้นกล้าของเราก็จะไม่ค่อยโตนะครับ หรือโตแบบยืดๆ โอเคครับ เดี๋ยวไปพางสแลนกันก่อน ร้อนมากนะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมก็พางสแลนเสร็จแล้วนะครับ สแลนที่ใช้ก็เป็นสีบรอนซ์เงินตามในคลิปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมใช้ จะสังเกตนะครับว่าแสงแดดยังสามารถลอดได้ดีอยู่ ยังไม่ถึงกับทึบไปเหมือนกับสแลนที่เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่เป็นสีดำนะครับ สีบรอนซ์เงินจะช่วยกระจายแสงได้ดีกว่า สีดำก็จะทึบลงมาหน่อย แล้วก็ราคาถูกกว่าหาง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าให้แนะนำก็แนะนำสีบรอนซ์เงินดีกว่า เฉลี่ยแสงได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ผักก็จะไม่ค่อยยืดด้วย เดี๋ยว เอ่อ ผมไปตั้งพ่นหมอกนะครับ เพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนมาก หมอกผมจะสั่งให้เทมเริ่มทำงานที่อุณหภูมิเกิน สามสิบสี่ องศานะครับ อันนี้คือองศาปัจจุบันนะตอนนี้นะครับ ก็คือมันร้อน สามสิบหก องศาถึง สามสิบเจ็ด องศาแล้ว เสร็จแล้วเทมก็จะสั่งให้ปั๊มพ่นหมอกทำงาน แล้วก็ตัว timer ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งเวลานะครับ ผมให้น้ำออกจากหัวพ่นหมอกอยู่แค่ สี่ วินะครับ แล้วก็หน่วงเวลาไว้ทุก หก นาทีพ่น สี่ วิ หก นาทีพ่น สี่ วิ จนกว่าอุณหภูมิจะลดต่ำกว่า สามสิบสี่ องศา มาอัปเดตกันต่อเลยนะครับ วันนี้ก็วันอังคารที่ สาม พฤศจิกา เวลาตอนนี้ก็ หกโมงห้าสิบเจ็ด นาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าที่เราเพาะเมล็ดกันไว้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ทั้ง สาม แผ่นเลย ก็จะมีตัว เรดโอ๊ค โอเปริก นะครับ ที่เพาะกันไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต้น ใช้จริง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้เราจะขึ้นโต๊ะที่ สาม ในส่วนของ เรดโอ๊ค โอเปริก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น กรีนโอ๊ค vizer นะครับ ใช้จริง หนึ่งร้อยห้าสิบ เพาะก็ หนึ่งร้อยหกสิบ ต้นนะครับ ก็จะได้ฟองน้ำ สาม แผ่นพอดี รวมกันกับ เรดโอ๊ค หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ อันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะเต็ม สาม แผ่นฟองน้ำพอดีชุดนี้นะครับ ตัว กรีนโอ๊ค vizer จะขึ้นคู่กับ เรดโอ๊ค โอเปริก ที่เราเพาะไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เอาออกแดดโต๊ะอหนึ่งแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะย้ายต้นกล้านะครับ ทั้งสามแผ่นนี้ไปลงโต๊ะอหนึ่งเพื่อให้ได้แดดช่วงเช้านะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเจ็ดโมงแล้ว แล้วก็แดดมาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็การทำงานก็เหมือนเดิมปกติเลย การดูแลเรื่องของค่า พี เอช อี ซี อย่างที่อธิบายไปนะครับ ก็ พี เอช ผมก็จะปรับอยู่ที่ หกจุดศูนย์ ไม่เกิน เจ็ดจุดสอง นะครับ แล้วก็ อี ซี อี ซี นี่ผมจะให้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เพราะว่าน้ำตั้งต้นผมเป็นน้ำบาดาลไม่ได้ส่งน้ำตรวจครับ น้ำบาดาลค่า อี ซี ตั้งต้นมันมาเจ็ดร้อยแล้ว ซึ่งมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ผมไม่รู้นะครับ แต่จากประสบการณ์ที่ปลูกมาก็คือใส่ไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ใบไม่ซีดไม่เหลือง แต่ถ้าเกิดว่าใส่สัก แปดร้อยถึงหนึ่งพัน นะครับ ใบมันจะมีอาการเหลืองให้ให้เราเห็น ก็แสดงว่าปุ๋ยน้อยไปนะครับ ค่า อี ซี ที่วัดได้อาจจะเป็นพวกแคลเซียม นะครับ หลักๆที่ที่วัดขึ้นมาได้ แต่ถ้าเกิดใครใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาคที่ อี ซี ตั้งต้นมาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย นะครับ ก็ในส่วนของโต๊ะ อหนึ่ง นะครับ ที่ผักอายุไม่เกิน สิบห้า วัน ให้ อี ซี แค่ราวๆ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ก็พอนะครับ ไม่ต้องให้สูงมาก เพราะว่าปุ๋ยเขาได้เต็มที่อยู่แล้ว เพราะว่า อี ซี ตั้งต้นมาค่อนข้างน้อยนะครับ ของผมมันมา เจ็ดร้อย ก็เลยต้อง ปรับไปสัก หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ดูทรงของใบผักอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะย้ายต้นกล้าไปลงโต๊ะ อหนึ่ง ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปอัปเดตตัว เรดโอ๊ค โอเปริก โต๊ะแรกให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็เพาะไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม วันนี้มันวันที่ สาม นะครับ ก็ เจ็ด แปด แปด บวกกับ สาม เข้าไป สิบเอ็ด วันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ มาดู เรดโอ๊ค โอเปริก ชุดแรกนะครับ ชุดแรกที่เราเพาะไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลา วันนี้วันที่ สาม นะครับ แปด สาม ก็ สิบเอ็ด วัน อายุ สิบเอ็ด วันนี้นะครับ เมื่อวานก็ถ่ายคลิปลงให้ดูแล้วนะครับ จะเห็นใบที่สี่เริ่มเป็นสีแดงให้เห็นชัดเจนแล้ว เริ่มจะออกแน่นๆแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสัก สองถึงสาม วันน่าจะต้องได้ย้ายลงจากโต๊ะ อหนึ่ง ไป อสอง แล้ว อันนี้ก็จะเป็นกรีนคอสนะครับ แล้วก็กรีนโอ๊ค vizer ที่จะขึ้นคู่กันโต๊ะแรก เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด ก็ สี่บวกสาม ขึ้นวันที่ เจ็ด วันนี้นะครับ อายุของมัน ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยว อันนี้เป็น เรดโอ๊ค โอเปริก ที่ เพาะกันไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมาคู่กับตัว กรีนโอ๊ค ตัวนี้นะครับ ที่เราเพาะไว้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ที่จะเอาออกแดดเช้านี้นะครับ ก็ห่างกันอยู่ที่ สาม วัน สี่ วันเหมือนกัน ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นก้าที่เราย้ายมาจากโต๊ะเพาะเมื่อกี้ ก็จะเอา ลงโต๊ะ อหนึ่ง นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวไปปรับค่า พี เอช อี ซี กัน เดี๋ยวไปเช็คค่า พี เอช อี ซี กันนะครับ แดดก็กำลังดีเลยวันนี้ แดดอ่อนๆช่วงเช้า นี่ก็เป็นต้นกล้าที่เดี๋ยวจะต้องลงโต๊ะอสามอีกทีหนึ่ง ขึ้นฉ่ายก็ยังไม่ได้ย้ายนะครับเมื่อวาน เดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้จะพอว่างที่จะย้ายไหมนะครับ ราก เป็นฝอยเส้นเล็กขาวดีนะครับ แต่ราคาเริ่มจะถูกแล้วในหน้าหนาว อาจจะต้องพักนะครับ เพราะว่าสู้ราคาผักดินไม่ไหว ปลูกแต่สลัดอย่างเดียว แล้วก็อาจจะต้องปลูกผักไทยอย่างอื่นไป เพราะว่าช่วงหน้าหนาวขึ้นฉ่ายจะราคาต่ำมากนะครับ อาจจะแค่โลละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท อย่างปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าราคาปีที่แล้วหน้าหนาวราคาต่ำมากครับ สู้ไม่ไหว สู้ผักดินไม่ไหว ก็ต้องหยุดไป แล้วก็ปลูกแต่ สลัดไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเช็คค่า พี เอช กัน แล้วก็ อี ซี กันว่า มันอยู่ที่เท่าไหร่น้ำก็ ยังไม่ยุบมากนะครับ ปกติก็จะเติมเต็มข้อ ตรงนี้ขึ้นมา ตอนนี้ผมก็ย้ายต้นกล้าที่เพาะเมล็ดไว้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ลงโต๊ะอหนึ่งแล้วนะครับ สามแผ่นด้านหน้า เดี๋ยวจะมาเช็คค่า พี เอช อี ซี กันว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะได้ปรับค่าน้ำให้เหมาะกับโต๊ะอหนึ่งของเรา เดี๋ยวผมจะวัด พี เอช ให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยวัด อี ซี ทีหลัง พี เอช เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ จะค่อนข้างเริ่มด่างแล้ว ปกติค่า พี เอช ก็จะอยู่ที่ หกจุดศูนย์ ไม่เกิน เจ็ดจุดสอง นะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาเช้า ผักก็จะได้แสงแดดสังเคราะห์แสงได้เป็นปกตินะครับ ก็จะคายด่างนะครับ กินปุ๋ยคายด่างออกมา เป็นพฤติกรรมธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว คราวนี้น้ำในระบบของเราก็จะมีแนวโน้มเป็นด่างขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะต้องปรับค่า พี เอช นะครับ ให้ลงมาสักหน่อยหนึ่ง ก็ หกจุดศูนย์ นะครับ ไม่เกิน เจ็ดจุดสอง แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเช้าผมก็จะปรับอยู่ประมาณ หกจุดศูนย์ หกจุดห้า นะครับ เต็มที่เลยอย่างขี้เกียจขี้เกียจเลยก็ หกจุดแปด โดยประมาณ เดี๋ยวมาวัดค่า อี ซี นะครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ อี ซี ตอนนี้ขึ้นไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ สูงไปสักหน่อยนึง ก็เดี๋ยวผมจะต้อง drop ลงมาให้เหลือสัก หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ต้นๆ หรือ หนึ่งพันสองร้อย ปลายๆ ได้หมด เดี๋ยวไม่ปรับค่าให้ดูนะครับ เพราะว่าการทำงานก็เคยทำให้ดูไป แล้วนะครับ ในการปรับค่าน้ำ ก็คงไม่ต้องอธิบายซ้ำว่าเดี๋ยวจะกินเวลาเสียเวลาคลิปกันไปเปล่าๆนะครับ หลักการทำงานก็เหมือนเดิมทุกๆวันนะครับ ในการดูแลผักสลัด ปรับ pH นะครับ ถ้าปรับ pH ให้ลงก็ใช้กรดไนตริก ถ้า pH มันเป็นกรดจะทำให้ด่างขึ้นก็ใช้น้ำเปล่าหรือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ แต่ถ้าเกิดว่า อี ซี สูงก็ใช้น้ำเปล่า drop นะครับ อี ซี น้อยไปก็เติมปุ๋ย AB ลงไปแค่นั้นนะครับ ในการทำงาน ส่วนเรื่องของการ ปรับค่า pH อี ซี หรือการวัดค่าต่างๆ พยายามทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันทุกวันนะครับสำหรับมือใหม่ที่ หันมาปลูกผักหรือเพิ่งเริ่มนะครับ อย่าคิดว่าเป็นแค่การปลูกผักเหมือนผักดินที่วันนี้จะรดน้ำพรุ่งนี้ไม่รดน้ำก็ได้นะครับ การปลูกผักสลัด detail รายละเอียดการทำงานค่อนข้างเยอะนะครับ ในการดูแลส่วนต่างๆ ถ้าพลาดไปสักจุดหนึ่ง มันอาจจะแก้ไขกลับมาให้เหมือนเดิมได้ยากนะครับ มาคุยกันต่อครับ เมื่อกี้มีเสียงไลน์แทรกเข้ามานะครับ ก็เลยหยุดคลิปแล้วก็เปิดโหมดเครื่องบินไว้ดีกว่า ในการทำงานในเรื่องของการปรับค่า pH อี ซี นะครับ ในการทำงานที่ดีควรที่จะปรับเช้าเย็นนะครับ ทุกวัน ถ้ามีเวลาถ้าขยันก็เป็นเรื่องดีในการทำงานนะครับ ปรับเช้าเย็นทุกวัน แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเวลานะครับ ปรับวันละครั้งก็ได้นะครับ ก็ยังดี จะเลือกช่วงเวลาเช้าหรือเย็นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสามารถเลือกช่วงเวลาในการทำงานได้ อยากให้เลือกช่วงเช้า เพราะจะเป็นช่วงที่ผักของเราได้แสงแดดนะครับ สามารถสังเคราะห์แสงได้เป็นปกติ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องปรับค่า pH นะครับ เพื่อให้น้ำในระบบของเรามีความเป็นกลาง พอน้ำมีความเป็นกลางนะครับ ผักของเราก็จะสามารถดูดสารอาหารก็คือปุ๋ย AB ที่เราใส่ไปเนี่ยขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ ก็เลือกช่วงเวลาในการทำงานเช้าดีกว่า แต่ถ้าเอ่อมันไม่มีเวลาจริงๆวันเว้นวันได้ไหมก็ได้ แต่ก็ไม่ดีนะครับ แต่ก็สามารถทำได้ หรือถ้ามันไม่มีเวลาจริงๆ จะต้องไปธุระต่างจังหวัดไปที่อื่นนะครับ หรือว่า ทำงานประจำนานทีกลับมาดูทีเนี่ย อย่างมากสูงสุดเลยก็แนะนำแค่สามวันเต็มที่นะครับ ที่เราจะไม่ปรับ pH อี ซี เลย วันที่สี่นี่ควรที่จะต้องเริ่มปรับได้แล้ว เพราะว่า แนวโน้มน้ำในระบบของเรา มันจะมีความเป็นด่างขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ผมบอก ถ้าเราปล่อยด่างติดต่อกันไปสักสามวัน ปุ๋ย AB ที่เราใส่ไปจะเริ่มเกิดการตกตะกอนจากสภาพน้ำที่มันด่างนะครับ พวกธาตุเหล็กเนี่ยจะเริ่มเกิดการตกตะกอนแล้ว สิ่งที่มันตามมาก็คือผักของเราจะเริ่มขาดปุ๋ย สังเกตได้จากพวกผักตระกูลสีเขียวนะครับ จะเห็นอาการชัดเจนง่ายสุดอย่างเช่น กรีนคอส กรีนโอ๊คนะครับ ถ้าเป็นกรีนคอสก็ใบก็จะเริ่มเหลืองแล้วก็เป็นลายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นกรีนโอ๊คก็จะค่อยๆซีดเหลืองไปเรื่อยๆ อันนี้คือแสดงอาการจาก การขาดปุ๋ยจากสภาพน้ำที่ด่างนะครับ แต่ถ้าเกิดน้ำไม่ด่างนะครับ แล้วก็ อี ซี ก็ยังให้เป็นปกติแล้วใบเกิดแสดงอาการซีดเหลืองก็ต้องไปดูเรื่องของรากว่ารากของเราเริ่มมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของการทำงานวันอังคารที่สามพฤศจิกายนนะครับ